สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับ Winny Spa Diary นะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะมาแนะนำตัวกันก่อน เจ้าหมีขาวตัวนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ เจ้าหมาใหญ่ตัวนี้ชื่อว่าวินนี่นะคะ ส่วนเราชื่อว่าวิวค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ วินนี่อาบน้ำกันค่ะ จะสนุกเฮฮาตลกขนาดไหนต้องไปดูกันนะคะ แล้วก็มีทริคดีๆมาแนะนำด้วยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะอาบน้ำนะคะ เราก็จะทำการแปรงขนให้น้องก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเส้นขนนะคะ จะได้คลายตัวออกจากกันค่ะ แล้วก็จะทำให้เราอาบน้ำได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ช่วยปรับพฤติกรรมให้น้องอาบน้ำได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็คือกิจกรรมนี้เราตั้งชื่อให้ว่าช่วงละลายพฤติกรรมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะอาบน้ำจริงใช่ไหมคะ เราจะจัดเตรียมอ่างไว้ให้น้องได้เล่นน้ำค่ะ พร้อมกับของเล่นที่เขาชอบค่ะ เหตุผลที่ใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่น้องอาบน้ำแล้วเนี่ย น้องจะรู้สึกว่าบ้าพลังมากๆเลยค่ะ อย่างวินนี่นะคะ เมื่ออาบน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเป็นใหญ่แล้วนะ แล้วเขาก็จะวิ่งรอบบ้านไปเลยค่ะ หลักฐานก็เป็นตามนี้เลยค่ะ ไปให้สุดและหยุดที่ไม้เรียวแม่ ก็เราลองวิเคราะห์ดูนะคะ ระหว่างพฤติกรรมเขากับพฤติกรรมเด็กนะคะ ก็คือผลสรุปที่ได้ก็คือเด็กเขาเนี่ยจะมีความสุขเมื่อเขาได้เล่นของเล่น เขาจะลดอาการดื้อลงได้บ้างค่ะ เพราะว่าเมื่อเขาได้เล่นเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมคะ สุนัขก็เช่นกันค่ะ เพราะว่าการที่เราอาบน้ำให้เขาครั้งหนึ่งนานๆใช่ไหมคะ จะเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ให้ฉันทำอะไรเนี่ย บังคับฉันหรือเปล่า อึดอัดนะ ก็คือจะทำให้เขาไม่ชอบอาบน้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงควรทำให้เขามีความสุขก่อนที่เขาจะอาบน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลดีมากๆกับวินนี่นะคะ และที่สำคัญนะคะ วินนี่ไม่วิ่งรอบบ้านแล้วค่ะ
ขั้นตอนที่สองอาบน้ำค่ะ โดยหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะคะ เราจะทำการล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะ แล้วก็จะพาน้องมาอาบแชมพูตามปกติเลยค่ะ โดยวินนี่นะคะจะอาบแชมพูด้วยกันถึงสองครั้งค่ะ เพราะน้องขนยาวนะคะ โดยการเลือกใช้แชมพูนะคะ ทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เราไม่ควรใช้แชมพูของคนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวของน้องได้ค่ะ การอาบน้ำนะคะ ควรอาบอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เป่าขนค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำให้วินนี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพาวินนี่ไปเช็ดตัวก่อนค่ะ และหลังจากนั้นก็จะพาไปไดร์ขนให้แห้งค่ะ โดยการไดร์ขนนะคะ เราจะเลือกใช้ระดับแรงลมที่ความร้อนปานกลางค่ะ เพราะว่าถ้าร้อนมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ผิวหนังของน้องเกิดการร้อนและเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการแปรงขนให้น้องนะคะ โดยการแปรงขนเราจะใช้แปรงขดลวดก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยแปรงธรรมดาอีกครั้งที่สองค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ